สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับผมนะครับ ดิว
แม่เดือน
อ่าแม่เดือนนะครับ แม่ผมเองนะ วันนี้มาอยู่กันที่ช่อง
เออ
หมอลำพาไปเพลิน Channel
หมอลำมาเป็น channel
<laughs> จำชื่อช่องลูกไม่ได้เลยดูสินะโอเควันนี้เรามาพูดอ่าข่าวน้องอาอายนะครับ
เพลิน เพลินเพลิน อ่า
กับกระแสที่มีคนเนี่ยคอมเมนต์ว่าน้องอายเนี่ยไม่เหมาะสมนะครับที่จะไปเล่นฟุตบอล
อืม
หรือออกไปเล่นกีฬากลางแจ้งอะไรประมาณนี้
อ่าสมัยนี้นะ เด็กๆเนี่ย จะเล่นกีฬาอะไรก็ดูดีไปหมด จะเล่นอะไรก็ได้ ญาติพี่น้องพ่อแม่เนี่ยสนับสนุนลูกหลานทุกคนให้ออกกำลังกายให้เล่นกีฬา
อืม อ่า อ่า
เพราะกีฬาคือยาวิเศษ คำนี้
กีฬากีฬาคือยาวิเศษเอาห้าให้
ใช่ แก้กองกิเลสให้เป็นคนนี่แหละ
ให้ อ่าบทกลอนก็มาเนาะ
เขาบอกว่า ใช่
อ่า
เล่นกีฬาเนี่ยทุกวันเนี่ยมีประโยชน์มากลูกหลานจะได้ห่างไกลยาเสพติด
ครับ อืม
อ่าแล้วก็มีร่างกายที่แข็งแรง
อ่า
อ่า แม้กระทั่งร้องเพลงเสียงก็เพราะเพราะปอดใหญ่ขยายปอด
อ่ามันส่งผลถึงทุกอย่าง
ใช
นะแต่กระแสที่บอกว่าน้องอาอายไม่สมควรเพราะว่าหนึ่งคือเขามองว่ากลัวน้องอายเนี่ยจะไป
่
เล่นกีฬากลางแจ้งแล้วเกิด
ผิวดำ
ผิว
<laughs> ผิวดำอย่าไป
กร้านผิวดำอะไรอย่างเงี้ยจากที่เคยแบบว่ากร้านอยู่แล้วอะไรประมาณนี้คือเหมือนกับว่าอยากให้น้องอายคือแบบว่าพักผ่อนในช่วงฤดู
อืมอืม
ปิดฤดูกาลนะครับปีที่สี่นะเพื่อเปิดฤดูกาลปีที่ห้าจะได้แบบออร่าสวยมาเลยอะไรเงี้ยคือต้องการให้น้องอายเนี่ยทาครีมบำรุงหรืออ่าพักผ่อนให้เพียงพออะไรอย่างเงี้ยมากกว่าการที่จะไป
สมัยนี้ อืม
เล่นกีฬาหรือการที่จะไปอ่าเล่นบอลอะไรเงี้ยซึ่งเขาเหล่านั้นไม่รู้ว่า น้องอายเนี่ยกำลังเรียนอยู่แล้วก็น้องอายต้องมีกิจกรรมกับเพื่อน
ใช่
นะมันก็ต้องมีกิจกรรมเสริมบ้างอาทิเช่นอ่าเล่นฟุตบอลบาสเกตบอลอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นการส่งเสริมให้เด็กเนี่ยรู้จักการเล่นกีฬาเพื่อห่างไกลยาเสพติดนะครับ
ใช่ใช่เพราะตอนเนี้ยแม่ก็มีหลานเล็กอยู่คนหนึ่ง
นะ อ่า
ไล่เตะไล่ต่อยกันทุกวัน <laughs> ก็ออกออกกำลังกายเราก็อยากให้หลานเราออกกำลังกายเยอะเตะฟุตบอลชอบเล่นฟุตบอลอ่า
อืม เดี๋ยวขอชี้แจงก่อน ขอชี้แจงก่อน
อ่า
การที่คนเราเนี่ยมีผิวแตกต่างกันนะครับเราไม่ได้เหยียดผิวนะแต่ว่าน้องอายเนี่ยเขาเป็นคนที่มีผิวสีแทนแต่ไม่ได้แบบแทนจนดำนะครับเพราะตัวจริงน้องอายคือแบบสวยน่ารักและผิวดีผิวเนียน
ถ้าเขาแต่งแต่งองค์ทรงเครื่องเขาก็สวย
อ่า แต่ช่วงวัยอายุอ่าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามถึงสิบห้าเนี่ยเด็กกำลังที่จะ
อ่า
อ่าเรียกว่าอะไรอ่ะพัฒนาทางด้านสมอง
เจริญเจริญเติบโต
พัฒนาทางด้านเกี่ยวกับเรื่องของศักยภาพนะครับเขาต้องมีสังคมมีกลุ่มเพื่อนแล้วก็เป็นเด็กกิจกรรมแล้วก็อ่าฝึกฝนตั้งแต่เด็กเพื่อให้เด็กเนี่ยมีอะไรภูมิต้านทานเนาะแม่เนาะประมาณนี้
อ่า ใช่ อืม ใช่ใช่ใช่ถ้าไม่ออกกำลังกายสิไม่ดีนะ
อืม
โรคมันจะมาหาเรื่อยๆ
เป็นโรค
ถ้าออกใช่
อ่า
ออกกำลังกายเนี่ยดีแล้ว
อ่าครับ
มันเป็นยา
ไม่อย่างนั้นพ่อนกจะส่งเสริมเหรอถูกไหมมีข้อความข้อความหนึ่งที่น้องอายเนี่ยอ่าส่งไปหาพ่อนกพ่อนกก็บอกว่าอ่ามีอะไรขาดเหลือก็บอกอะไรประมาณนี้ขนาดอยู่เกาหลีเนาะก็ยังส่งข้อความส่งกำลังใจถึงลูกของเขา
อ่า อืม ใช่ แม่เนี่ยขนาดอายุเออขนาดอายุหกสิบกว่าเนี่ยแม่ยังเดินออกกำลังกายเลยเพื่อให้ร่างกายเราแข็งแรงตลอดเวลาจะได้ไม่เจ็บไม่ป่วยก็เดินอุ้ยอย่าอย่าพูดอะไรเดินกี่รอบเดินไปแล้วก็กลับเนี่ยมันก็หลายกิโลอยู่นะ
อืม เดินกี่รอบ อ่าหลายกิโลนะอืม
อ่าใช่ เหงื่อแตกทุกวันนั่นแหละ
<coughs> อ่า
ต้องออกกำลังกายเยอะๆทุกวันนี้
อ่าครับ
แต่ถ้าร้อนนะอากาศร้อนๆมากๆเราก็อย่าไปออกกำลังกายเยอะ อ่า
อืม
เราแค่วอร์มวอร์มเอา แต่ถ้าอากาศเย็นๆหน่อยเราก็สบายเดินไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
อืม อ่า สรุปก็คือเรามีความเห็นว่าน้องอายควรออกกำลังกาย
สมควรที่จะออกกำลังกาย
นะเพราะว่ามันส่งผลถึงสุขภาพแล้วก็ทำให้น้องอายเนี่ยเวลาเปิดฤดูกาลปีที่ห้ามาเนี่ยน้องอายจะได้
ใช่ เสียงจะได้ดีๆ
มีเสียงที่ดีนะครับแล้วก็มีออร่ามากขึ้นนะครับไม่เกี่ยวกับว่าอ่าปิดฤดูกาลน้องอาย
ใช่
อ่าไปเล่นกีฬาออกแดดตากแดดผิวกร้านผิวไม่ดีกลัวผิวจะเสียอะไรอย่างเงี้ยคือเข้าใจว่าทุกคนมีความเห็นที่แตกต่างกันออกไปเนาะแต่เพียงแต่ว่าเราก็ต้องอ่าคิดด้วยว่าบางครั้งเนี่ยเด็กวัยอย่างน้องอายเนี่ยเขาเรียนหนังสืออยู่เขาต้องมีกิจกรรมเขาก็ต้องลงกิจกรรมบ้างนะครับบางคนบอกว่าอ่าไม่ลงกิจกรรมอื่นๆที่นอกเหนือจากการเล่นกีฬาอะไรประเภทที่ตากแดดอะไรอย่างนี้
อืม ใช่ ใช่ ใช่คือ
ซึ่งเราก็มองว่าอ่ะแม่ลองคิดดูอย่างกระแตอาสยาม
มัน มันอยู่ในร่มอ่ะ นั่นก็เป็นนักมวยมาก่อนรู้ไหมก่อนที่เขาจะมาเป็นนักร้องเนี่ยเขาเคยเตะมวย
อ่าเห็นไหม เขาใช้ทักษะ การ
ชกมวยมา
เตะมวยนะครับโดยทำให้ปอดเขาขยายแล้วก็เขาแข็งแรงกว่าเดิม
ดูร่างกายเขาสิใช่ เนี่ยทำให้เขาเสียงดี
แล้วเขาเอามา เต้นใน เอ็ม วี ของเขา
ใช่เสียงเขาก็ดีด้วย
แล้วการเต้นเนี่ยทำให้เขาดัง
อืมใช่ใช่
ใช่ไหม แล้วน้องอายเนี่ยเล่นบอลเนี่ยถามว่ามันได้ทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับร่างกายเนี่ยทำให้เขาเนี่ยเสียงดีกว่าเดิมด้วยนะ
น้องอายนี่เขาไม่ได้ ใช่ น้องอายเนี่ยเขายังไม่ได้เต้นเหมือนกระแต นะแต่เขามีลำมีฟ้อนเขาก็ออกมาสวยงามคนละแบบกัน
อ่าใช่แล้ว
แต่ถ้าเขาออกกำลังกายนะร่างกายก็จะได้แข็งแรงก็จะได้ทำสวยๆเอ็มวีออกมาสวยๆเราก็จะได้ดูของเขาเยอะๆ
อ่าครับ อืม อืม
อืมเราก็ช่วยกันสนับสนุนอย่าไปบูลลี่เขามาก
อ่า
อ่า
คืออย่าไปแสดงความคิดเห็นแบบว่าถ้าคุณไม่รู้จริงคุณก็อย่าไป คิดวิเคราะห์อะไรที่มันแบบว่า ไม่เข้าใจนะคุณต้อง คิดเข้าใจให้มันแตกออกไปแล้วก็มองให้มันกว้างๆนะครับว่าเดี๋ยวเนี้ย นะครับเด็กมันต้องมีการ ฝึกทักษะแล้วก็มีการเรียนรู้อะไรหลายๆด้านนะในเรื่องของการ ให้เด็กเนี่ยออกกำลังกายให้เด็กเนี่ยมีการเข้ากิจกรรมนะครับให้เด็กเนี่ยได้ลิ้มลองอะไรใหม่ๆนะแม่เนาะ
ใช่ใช่
อ่าแล้วก็ที่สำคัญคือเรื่องของสุขภาพของเด็กนะครับเราควรมองข้ามเรื่องผิวพรรณไปเลยไม่ต้องให้เด็กแบบอยู่เฉยๆ
เดี๋ยวนี้มันมีเครื่องประทินโฉมได้ไม่ต้องกลัวว่าผิวก็จะหยาบกร้านหรืออะไรหรอก
นะ อ่า ไม่ไม่ต้องกลัวครับเด็กในช่วงสิบเอ็ดถึงสิบห้าเนี่ยช่วงนี้คือวัยกิจกรรมวัยกำลังแบบว่าโอ้โหกำลังลุยกำลังอะไร
จ้ะ คนที่เขาออกมาสวยๆเนี่ยเครื่องประทินโฉมทั้งนั้นน่ะ
อืม
อ่า ดีแล้วล่ะให้เขาออกกำลังกายนั่นแหละเขาจะได้แข็งแรงแข็งแรง
เดี๋ยวเรื่องผิวเรื่องอะไรเดี๋ยวเด็กเขาจะโตตามวัยผู้หญิงอะเนาะเขาจะโตไปเองแล้วก็จะเริ่มแบบแต่งตัวไปเองนะครับนะวันนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนนะแม่เนาะเดี๋ยวเจอกันใน
ใช่ ดูแลตัวเอง ใช่ จ้าจ้า
อี พี ต่อไปนะครับอ่าวันนี้แม่มีอะไรจะมาฝากแฟนคลับไหมของน้องอาย
อ่าแค่นี้ก่อนนะคะ ก็อยากบอกว่าให้ช่วยกันสนับสนุนเยาวชนรุ่นใหม่เพราะเขามีความสามารถเยอะกว่าเราเราแก่ลงแก่ลงทุกวันแล้วเราก็ต้องช่วยกันสนับสนุนเขาเยอะๆ
อืม ครับ
อ่าแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ